หลังความตายกับในความฝันบรรยากาศสิเป็นอันเดียวกัน คือบรรยากาศนั้นมันสิเป็นบรรยากาศคือเขาอยู่ในโลกใบนี้มีสังคมมีการพูดคุยมีทุกอย่างแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ที่แตกต่างก็คือความชัดเจน มันสิบ่ชัดคือเก่า นะก็คือหนึ่งมันสิแสงแสงนั่นแสงสว่างก็สิเป็นสลัวสลัว บ่มีแสงอาทิตย์ให้เราเห็น นะนี่คือเรื่องหนึ่ง โลกวิญญาณกับในความฝันเป็นอันเดียวกันอย่างซี่แต่ ที่บ่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะรู้สึกละเอียดขึ้นคือจะรับรู้บรรยากาศรับรู้ร้อนรับรู้หนาวรับรู้ได้หลายขึ้นกว่าตอนเขาเป็นคนอยู่เช่นถามว่าร้อนว่าสัตว์ก็ร้อนร้อนร้อนหลายถ้าเป็นมนุษย์ร้อนอยู่ร้อยหนึ่งถ้าเป็นวิญญาณสิร้อนเป็นพันผุนเป็นสิบสิบเท่าเป็นร้อยร้อยเท่า หันว่าหนาวก็หนาวหนาวหนาวกว่าที่มีร่างกายอยู่ นะนี่คือโลกพลังงานวิญญาณมันจะรับรู้ด้านความรู้สึกหลายกว่าโลกมนุษย์ โลกมนุษย์เนี่ยจะรับรู้เรื่องของทุกขเวทนาทางกายหลายกว่า รู้สึกหน่อย แต่โลกวิญญาณจะรับรู้ทางความรู้สึกหลายกว่านะเพราะว่าร่างกายบ่มีฉะนั้นมันสิทอนมาใส่กัน ฉะนั้นโลกวิญญาณเป็นโลกที่ทรมานมากถ้าผู้ใดไปตกอยู่ เราเข้ามาเบิ่งว่าโลกวิญญาณกับโลกอื่นๆที่เรียกว่าภพภูมิในโลกวิญญาณนี่ถือว่าเป็นภพภูมิไหม โลกวิญญาณบ่ถือว่าเป็นภพภูมิเพราะบ่มีการเกิดเป็นโลกแห่งการรอคอย ฉะนั้นผู้ที่ตายแล้วถ้าอยู่ในโลกวิญญาณแปลว่าต้องรอคอยรอคอยอยู่อย่างนั้น มีที่มามีที่เป็นแต่ไม่มีที่ไปเอิ้นว่าโลกวิญญาณ ขาดการ จนกว่าสิมีผู้ใดมารับอีกตอนหนึ่ง จังสิได้ไปสู่ภพภูมิต่างๆฉะนั้นการเจอเจ้ากรมการบัญชีเจอนายนิรบาลเจอยมทูตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเพราะว่าถ้าเขามาไม่แปลว่าเขามีหม่องไป สิไปเป็นสัตว์นรกสิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสิกลับมาเป็นคนก็ได้ แต่ถ้าไปตกอยู่ในโลกวิญญาณบ่มีหม่องไปเร่ร่อนอยู่ ดำเนินชีวิตแบบเดียวกับคนหิวข้าวร้อนหนาวคือกัน เฮาก็เลยเรียกโลกวิญญาณนี้ว่าสัมภเวสี หรือผีสัมภเวสีคือผู้ที่ มีทุกอย่างแต่ไม่มีที่ไป บรรยากาศเป็นแบบเดียวกันแต่สิ ในโลกวิญญาณนั้นสิมีความชื้นความชื้นหลาย มันสิเป็นคือฝนตกแต่บ่มีเม็ดฝน มันสิเป็นชื้นอยู่ตลอดสิเป็นคือตอนแลงยามแลงของ ของในโลกมนุษย์ในโลกมนุษย์ดวงอาทิตย์ตกแล้วแต่ว่ายังมีแสงสว่างอยู่ในโลกวิญญาณที่เป็นจังซั่นตลอด มีมัตสุยางมีร้านค้ามีของมีทุกอย่างมีทุกอย่างฉะนั้นเพราะว่าเป็นโลกเดียวกันกับโลกมนุษย์แต่ว่า สีสัน หรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโลกวิญญาณนั้นมันสิบ่ชัดเจนคือจังโลกมนุษย์ ฉะนั้นการที่จะต้องไปตกอยู่เป็นโลกวิญญาณมีอยู่ เหตุผล ไผแน่ที่จะต้องตายแล้วไปตกอยู่ในโลกวิญญาณพวกที่ตายแล้วบ่ตกอยู่ในโลกวิญญาณก็มี คือพวกที่เขาถึงคราวตาย ซุ่มฮอดคราวตายไปแล้วเนี่ยฮอดคราวตายในเรือบาลยมทูตยมบาลเพิ่นมารับ นายสุวรรณราชสุวรรณโยธินทินแน่หน่อยไปนำข้าเจ้านั่นละเขามารับอันนี้มีหม่องไป แต่ถ้าถือกระชากถือโจรปล้น มีอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆก่อนกาลเวลามันสิไปตกอยู่ในโลกวิญญาณหนึ่ง ถ้าเกิดบ่ครบรอบนายนิรบาลเพิ่นเห็นเพิ่นก็จับกลับมาเกิดไหม นะ สอง ตกล่มไปเลยบ่มีผู้ใดเห็นละถือบังไว้นะ กระดูจังสันไปนะเป็นสัมภเวสีไปนะนี่คือ ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณจึงมีอาการรอคอยอย่างเลื่อนลอย นะฉะนั้นถามว่าเวลาเขาเขากวดน้ำกวดท่านไปให้ ถ้ากวดน้ำกวดท่านไปให้ผู้ที่ตกอยู่ในอบายผู้ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นมนุษย์หรือที่เป็นเทวดาเป็นหยังตรงนี้ก็ว่าส่งข้ามภพภูมิอนุโมทนาได้ แต่ถ้าเกิด ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณอันนี้ต้องเฉพาะขึ้นมาซึ่งนั่นแน่นอนที่สุดแนวเดียวที่สามารถฝากได้บ่แม่นฝากพระ ต้องฝากผีนำกันหรือฝากแม่ธรณีไป ฝากสายน้ำฝากแม่ธรณีไปจังสิไปหาผู้นี้อยู่อยู่ในโลกวิญญาณได้ นั่นคือเหตุผลที่เฮาทำบุญแล้วจังใดเป็นหยังคือจังใดกรวดน้ำจังว่างลงดิน เพราะว่ามันต้องฝากดินกับน้ำไปเท่านั้นจังสิไปหาผู้ที่ตายแล้วที่บ่ทันได้ไปเกิดเป็นสัมภเวสีอยู่ในโลกวิญญาณ เฮามาเบิ่งว่าสัมภเวสีผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณมีจักกลุ่มแน่ กลุ่มดีกลุ่มทั่วไปกลุ่มถูกปล้นจรอยู่คนเร่ร่อนจรล่อกลับมาเกิดกลุ่มนี้คือว่ากลุ่มผู้ที่บ่เอิ้นว่าดีหรือชั่ว กลุ่มนี้ที่เป็นร่องรอยอยู่ นะ เป็นประชากรผู้เร่ร่อนร่องรอยอยู่ในโลกวิญญาณนะเห็นนั่นเห็นนี่ไปล่อเวลา ที่นายนี่เจ้ากรมการบัญชีเพิ่นสิเช็คเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิเอาเกิดกลับมาเกิดใหม่นะ ในสังขารใหม่ สองพวกบาปหลาย เฮ็ดกรรมยักหนักเขาก็เลยกระชากลงไปแต่ว่าไปอยู่ในโลกวิญญาณเพราะว่าโลกอื่นเขาบ่ต้อนรับเขาบ่เอาเลยโลกอื่นเขาบ่ต้อนรับเขาปิดกั้น เมื่อโลกอื่นเขาปิดกั้นปั๊บก็ตกหล่นอยู่ในโลกวิญญาณแต่ว่าพวกนี้ติดอยู่ในโลกวิญญาณแบบติดคุก เอิ้นว่าอสุรภูต อสุรภูตอสุระอะแปลว่าบ่มีหยัง คือบ่มีหยังเลยบ่มีเวลา บ่มีหยังจักอย่างตกหล่นอยู่เขาบ่ต้อนรับเป็นบุคคลผู้สังคมรังเกียจละกันนะสังคมโลกเขารังเกียจในสากลโลกเขารังเกียจ อสุรภูตก็จะไปตกอยู่ในลักษณะที่มีร่างกายที่เป็นเวทนาอย่างมาก ซึ่งอสุรภูตพวกนี้เป็นผู้ที่ไม่สามารถรับส่วนบุญได้แต่สามารถสิงสู่หรือเข้ามา เข้ามาแทรกแซงความเป็นอยู่ของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานได้ซึ่งส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่เห็นเฮ็ดให้โลกเฮาเกิดกาลียุค กาลียุคแปลว่าความเสื่อมโดยศีลธรรมและความสำนึก สามัญสำนึกในเหตุผลในดีชั่วนั้นไม่มีเขาเรียกว่าโลกที่เสื่อม คันตามปกติมนุษย์เกิดมามันมีดีมีชั่วมันสิสำนึกได้ แต่ถ้าเกิดซุ่มผีอสุรภูตที่อยู่ในโลกวิญญาณนี่มันมาสิงสู่อยู่ ในดวงจิตดวงใจของมนุษย์ผู้นั้น มันสิบ่สำนึกหยังเพราะว่ามันสิตะเกียกตะกายโหยหาและก็เกิดการทำลายซึ่งปัจจุบันนี้อสุรภูตสิงสู่อยู่ในร่างกายมนุษย์หลายโดยเฉพาะอยู่ในจิตใจ เฮ็ดให้มนุษย์สร้างภัยให้กันเองเกิดวิหายนะและก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆจังที่แน่นเห็นอยู่ ฉะนั้น หลวงปู่เว้าเรื่องโลกวิญญาณให้ฟังเพราะหยังเพราะว่า บ่มีทางที่เฮาที่สามารถเข้าใจภพภูมิอื่นได้เลยคันเฮาบ่เป็นผู้คุ้นเคยรู้จักโลกวิญญาณเพราะว่าเวลาเฮาหลับตาลงเฮาก็พ้อผีก่อนเด้ พ้อโลกวิญญาณก่อนหลับตาลงปั๊บนี่สมาธิลงปั๊บโลกวิญญาณมันสิมาปรากฏก่อนซึ่งถ้าเฮาบ่มีกำลังเพียงพอบ่มีสิ่งที่คุ้มครองเฮาจริงๆเฮาสิผ่านโลกวิญญาณไปบ่ได้ แล้วเฮ็ดให้มีอาการเป็นไปต่างๆห้าคนก็เสียชีวิตห้าคนก็ตายทั้งนั่งสมาธิก็มี นี่คือเหตุผลที่เป็นหยังปู่จึงสอนเรื่องโลกวิญญาณ โลกวิญญาณนี่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีร่างกายมาหาลักทรัพย์ลักเงินลักเข้าของดำเนินชีวิตเฮาได้ฉะนั้นคนรวยคนจนส่วนมากย้อนผีในโลกวิญญาณนี่โดยเฉพาะพวกอสุรภูตเขามาลักแลกกินแลกอยู่แลกหนาผ้าเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมติดคุกติดตารางฉะนั้นนี่คือความสำคัญมากฉะนั้นถ้าผู้ใด สนสงสัยหรืออยากเรียนรู้ในเรื่องขอธรรมของพระเจ้าอย่าเพิ่งไปพิสูจน์อันอื่นให้เขาไปโลกวิญญาณให้ได้ก่อนตายด้วยการสมาธิก็ดีในการสมาบัติก็ดี ฉะนั้น ประโยชน์ของผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้นักบวชอยู่หม่องนี้มนุษย์บ่สามารถเข้าไปได้คนทั่วไปคล้องชีพคล้องเดินอยู่มีทุกขเวทนาเกินกว่าที่ข้าเจ้าสิเข้ามาหัวหูได้นอกจากข้าเจ้าตายหรือฝันเท่านั้น ฉะนั้นเฮาเป็นผู้ปฏิบัติเฮาจะเป็นต้องเข้ามาได้นี่แล้วก็ต้องหูเรื่องนี้แล้วนำเรื่องนี้ไปเป็นอุบายธรรมว่ามันบอกตรงๆเด้คือจังปูบอกหน่อยนี่บอกตรงๆอยู่แต่จริงๆมันเป็นอุบายธรรมต้องไปเว้าพ่อให้ข้าเจ้าถ้าข้าเจ้ามีบุญเก่าข้าเจ้าสิฟังเฮาแล้วก็จังสอนให้ข้าเจ้าได้เห็นก่อนข้าเจ้าตาย